สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางความฝันของแม่สาวนะครับเพิ่นมาเราสู่แม่ตุ๋ยฟังเด้อนะครับเพิ่นฝันดี ขอทายเพิ่นบ่ลงนะครับเพิ่นว่าขอเล่าแทนนะครับให้แม่ตุ๋ยเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับเพิ่นว่าฝันดีคักนะครับ เห็นงูนะครับลองไปติดตามฝันแบบใดไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ตุ๋ยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็มาตามในทางของแม่สาวเนาะได้ยินแม่ตุ๋ยว่าฟังว่า แม่สาวมาเล่นหน้าบ้านเนาะพอดีเนาะ
แม่นหมู่บ้านนี่เฮ็ดหยังอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะยายสาวเพิ่นเพื่อนเพิ่นนั่นล่ะว่าหมู่ล่ะว่าภาษาอีสานกับหมู่น่ะ
อืม งูเนาะ
เพิ่นมาอั่นผ่านมาหน้าบ้านเพิ่นเลยเอื้อนใส่กันทักทายกันหมู่เพิ่นเลยว่าเฮาฝันดีอยู่เด้เป็นแต่ถือเรียกย้วนงวดนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเว้าให้กันฟัง
อืม เพิ่นบอกปานนั้นได้แต่ว่า
ฝันฝันว่าจังไดอั่นคุณตุ้ย
เพิ่นฝันเห็นงูเกี่ยวกันเพิ่นว่าถามเพิ่นเมื่อวานงูเกี่ยวกันสองตัวแหมมันเกี่ยวกัน
อืม
อั่นฝันดีอยู่เดะเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าว่างูหยังมา
อืมบ่ได้บอกว่างูหยังเดะเลยถามว่าตัวใหญ่บ่ก็ก็ตัวธรรมดานี่ล่ะเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อืมบ่ได้บอกว่าจงอางบ่ได้บอกว่างูสิง
งู
บ่
เนาะ
เอ่องูเกี่ยวกันนี่
ธรรมดานี่ล่ะ
คันแม่นอัน
ก็บ่ใหญ่บ่น้อยธรรมดา
คันแม่นคนก็แม่นกอดกันล่ะว่า
อืมเนาะ
เพิ่นว่าธรรมดา
งูเกี่ยวกัน
เออชัดชัดชัดดีเลย
งูเกี่ยวกันนี่ มันงูสองตัวมันเคยฝันเห็นงูสองตัวอยู่ดิ
เพิ่นก็ อั่น สอนให้ฟังส่ำนั้นล่ะเพิ่นว่าเห็นงูเกี่ยวกัน ตัวใหญ่บ่ก็บ่ใหญ่ก็ธรรมดานี่ล่ะเพิ่นเลยว่า
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปอั่นเล่นสงกรานต์ในบ้านเพิ่นเลยบ่แวะคุยอิหยังนำเพิ่นว่าคันสิเอาไปลงอีหลีก็อั่นเ
อืม
เว้าเอาเองเว้าเองโลดเพิ่นว่า
ว้าเอาโลดมัน สิเว้าให้ฟังมันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่านะ
โอ้ย อืม
เอาเบิ่งก็ห้วย
งูเกี่ยวกันเนาะ
เพิ่นก็ว่าเว้าเอาเองเว้าเองบ่บ่บ่ลงดอกเพิ่นก็ไปเลยว่า
เพิ่นก็สิลงยากจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นเป็นคนพิการเพิ่นก็นั่งรถอั่น
อืม
ก็ถ่ายคารถ
ครับ
สามล้อไฟฟ้านี่นะ
ครับเนาะ
เพิ่นว่าบ่บ่บ่ถ่ายเว้าเอาเองเลยเลยเพิ่นว่า
ก็ไปสอนแล้วดูได้แล้วว่าว่าฝันจังเที่ย
เอ้
อืม
ไปถามสอนทำเพียอยู่ก็เราก็ว่าจะสิเว้าเลยเนาะ
เออ
แต่ว่าเราบ่อยากลงก็เลยมาเว้าสู่แม่ตุ้ยฟังนะครับว่างูเกี่ยวกันนี่พี่น้องลองตีซอยกันเนี่ยนะสิตีแบบใดงูก็บ่แม่นงูใหญ่งูพองามเนาะเพิ่นว่าเนาะ
งูงูงูใหญ่
งูพอปานกลางเพิ่นว่า
อื ม
ธรรมดาบ่ใหญ่บ่น้อยเพิ่นว่าจั่งซี้ถามเพิ่น
อืม
ไปสอบเพิ่นว่าตัวใหญ่บ่ธรรมดานี่ล่ะ
อืม
ก็พอปานกลางเพิ่นเลยว่า
ปกตินี่แม่สาวคนฝันแม่นเด้อืม
อืม
งูฝัน
คือคล้ายๆกับแม่ตุ้ยเลยฝันเห็นเฮียนคนฝันเห็นมากจอก
เออเลาเลาฝันเห็นแม่เลายามใดออกอายุ
เออ
จำได้
กับเฮียนคนนี่จำเนี่ย
แม่เพิ่น
จำสัมผัสว่าเนี่ย ถ้าไปฝันเห็นเฮียนคนเห็นอันนี้ลักษณะนี้ก็ไม่ตุ้ยเลย
อ่าซุมมาเกิดพร้อมกันมันฝันจั่งซี้บ่หืออ่าหมู่เดียวกันเด้ซุมมาเกิดพร้อมกันมันเลยเป็นจั่งซี้คือใด
เจ้ นะครับ อื ม โอ้ยไปตียากกันหน่อยแล้วเนาะตีงูเกี่ยวกันนะอืม
งูเกี่ยวกัน
เอาขอได้ลองวิเคราะห์ด้วย
ลองตีช่วยกันงูเกี่ยว
ลองตีซะกัน
งูเกี่ยวกันสองตัว
ตีแบบใดคันตี
แต่ว่า
แต่ละคนสิตีคือกันบ่
งูนี่ คันมันอั่นเลื้อยไปธรรมดามันก็สิเป็นหกเป็นเจ็ดอยู่เดะแต่ถ้างูเกี่ยวกันนี่มันสิเป็นแปดอยู่เดะ
อืม อืม
แต่ว่าฟังฟังเบิ่งแล้วอั่นยายสาวอั่นหมู่คุณตุ๋ยนี่เพิ่นว่าเป็นเจ็ดเพิ่นว่า
อืม
อันแนวเพิ่นมักอีหลีนี่ยินเพิ่นว่าอั่นเพิ่นมักอิหยังก็คุณตุ๋ย
เพิ่นว่าเจ็ดเจ็ด
อืมเพิ่นเนี่ย
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดนี่ล่ะเพิ่นเว้าสาม
โอ้
เพิ่นเพิ่นเว้าสามตัวเลยติ
ตัวนี่ออกมา แม่น
เพิ่นให้ตัวเน้นบ่
คันข้อยก็สิซื้อเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมเฮาก็สิวงเจ็ดเจ็ดเนาะกับหนึ่งเจ็ดเนาะว่าซั่นเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นถามคนเบิ่งเขาว่าตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า ถามหมู่ยายเลียนว่าซั้นเอื้อยเพิ่น
อืม ครับ เปลี่ยนเบิ้ลเนาะเป็นแปดก็ได้เด้อเนาะพอลี่
แม่น
ได้หมดซุตัวแล้วในหั้นงูสองตัวอาจจะสองก็ได้
เออสามตัวเนาะเอา เอาซ้ำเพิ่นว่าได้แล้วเนาะ
ครับส่ำเพิ่นว่านี่ล่ะ
ผู้ใด ผู้ใดมักเพิ่มเติมก็ได้เป็นแปดแปดก็ได้คือกันนะครับ
แม่น
อืมบ่ถึงกับเก่าเนาะพอลี่เนาะแม่นงูใหญ่เนาะ
บ่บ่บ่แม่นงูใหญ่
เพิ่นว่าบ่ใหญ่ตัวตัวพอปานกลางเพิ่นว่า
เป็นได้แต่แค่เจ็ดกับแปด
คันงูบักใหญ่ใหญ่จั่งเป็นเก้าติ
เจ็ดกับแปดเนาะ
ตัวใหญ่ใหญ่
บักใหญ่ๆ
งูอนาคอนดาแม่นแท้
อืมหรือจะเป็นพวกพญานาคจังซี่เนาะอืมให้แม่นว่า ถือว่าเพิ่นฝันดีดอกเนาะเฮาได้ความฝันมาแบ่งปันเขาแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าบางที่บางคนเพิ่นก็อยากอายกล้องจังไงเขาพาสิก็อยาก
มันช่วงสงกรานต์นี่มันหาสัมภาษณ์ผู้ใดบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน
คำ คำพานแล้วเบิ่ง
ต้องทำใจ
หันข้างออกจั่งเงี่ยงอยู่
เออเราอยากอายนะ
<laughs> โอ้ เอาทาง
ก็เป็นว่าเป็นยังไงได้อยู่คุ้มเราได้แต่เทียนเนี่ย
เอาทางข้างใส่อยู่
อืมโอ้ความจนเมื่อยได้หาเดียวผมก็ได้
แต่ว่า แต่ว่าเราก็
เขาเอิ้นว่าคนผู้ใหญ่ใจน้อย
เราก็ไปแต่งรูปเอาให้ ให้เลาหันหน้ามาเลายาก
เออเออ
เลาหันข้าง
ก็ต้องอาศัยความพยายามสอนแล้วเนี่ยแหละคุ้มเอาเนี่ยแหละตั้งแต่
เพิ่นบ่ค่อยอยากเว้า
เออดึงแขนเอาได้ว่านตั้งแต่
บ่บ่บ่
ถ้าเราคนคนอยากอายเนาะ
แต่แต่ว่า แต่ว่าผู้เมียสิง่ายอยู่เนาะ
เมียก็
โอเค
เมียก็ยากอยู่เด้
เอ๊ะ
คุ้มกันโดนที่อาศัยว่าลูกตื้อหลายสิเด้ตั้งเนี่ย
เมียก็เว้าเอา
เออบ่บ่เขามาเล่าเจ้าฟังดอกซั่นบ่ได้ว่าซั่น
อือ
เจ้าบ่มีเจ้าเดี๋ยวค่อยตายแท้แล้วนะก็เว้าไปแล้ว
คันคุณตุ้ยตีสิตีว่าจั่งใด
ก็งูสองตัวก็สิเจ็ดเจ็ด
เออ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดคือกัน
เอาคือกันเนาะเอาสำหรับพอลี่โชว์เฮาว่าเนี่ย
ที่ว่าเพิ่นเว้าแล้วมันก็เข้ากันอยู่
อืม
ตีแบบเดียว
อันนี้ลายมือแม่บ้านลายมือคุณตุ๋ยเด้อครับเด้อบ่แม่นลายมือพ่อใหญ่ลีเด้อ
อืม ครับ
<laughs> พอลี่มันสิงามกว่านี้
เอานะก็สรุปว่านะครับ
มึงยากจักหน่อยเบิ่งถั่วงอกไปนำก่อน
แม่สาว อืมแม่สาวเดี๋ยวฝันเห็นงูเกี่ยวกันเนาะเป็นงูตัวบ่ใหญ่แห้งครับ พอดีเพิ่นว่า แม่ตุ้ยก็สอกันเลยถามตัวเลขแล้วว่าเพิ่นบอกว่าสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ว่าตัวเพิ่นมาเนี่ยว่าเจ็ดเจ็ดกับสิบเจ็ดเนาะว่า
ครับ
ประมาณนี้วะนะครับ หรือพี่น้องจะเห็นทางเป็นแปดแปดก็ได้เนาะขนาดเลขนี่ดอกเลขเบิ้ลนะครับ หรือการแปดแปดไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเลขเบิ้ลบ่ได้กลับเนาะเพราะเรียนบ่เปียงเนาะ
ครับครับ
อืมก็ฝากไว้นำมาละแต่ว่าบ่ลงดอกมันสิหลายโพด นะครับก็เป็นเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดเด้อนะครับ ตามนี้ความฝันแม่สาวนะครับเพิ่นว่าเราสู่แม่ตุ้ยฟังนะครับ อืมหมอรวยก็ไปคุ้มคอหลายเที่ยเด้อเพิ่นว่าให้เพิ่นอยากอายกล้องหรือจังไดบุนะครับช่วงนี้ ก็เอานำแม่ตุ้ยนี่แหละบ่ได้เว้าก็คือเก่าเนาะเนาะ
ครับ
เพราะว่าทางเฮาเนี่ยบ่ได้แต่งเรียนแต่งล่ามานะครับ
บ่ได้แต่งอันนี้ยืนยันได้เพราะว่าอยู่หน้าบ้านตลอด
อืมอืม
อันนี้ความจริง
รอถ้าตัดผมให้คน
ครับคือเพิ่นเรา
เล่นนำกันอยู่เนาะเมื่อวาน
อืมเพิ่นเอามาในเฮาก็บอกสั้นนะครับ แต่อาจจะว่าบ่ อาจจะบ่ถูกทุกคำแต่ว่าเนี่ยเรื่องเดียวกันเบิดนะครับ
ครับครับ
แล้วเขาบอกต่อกันมันก็เป็นธรรมดาล่ะ อืม ไก่โชคขมันตัวเนาะพอลี่เนาะฝันดีได้คนฝันเห็นงูฝันจังซี่น่ะ
แม่นแม่นแม่น
ส่วนใหญ่มีโชคทำนะงูงูเกี่ยวเนี่ย
แม่น
ตีดีๆพี่น้องตีซอยกัน
แต่ว่าเขาว่าคันฝันเห็นงูว่างูเกี่ยวนี่ผู้บ่าวสิมามักเขาสิมักบ่หรือคันรีบหลายปานนั้นอยู่
อืม อืมอืมไม่ไปบอกอืม
<laughs> เฮียบ่
อ่า
<coughs>
เดี๋ยวว่าสาวเตะนี่เดี๋ยว
เว้าหยอกเพิ่นมันเคยหยอกเพิ่นนะ
อืม
เอ้าเห็นว่าจั่งซั้นเว้าใหญ่ซะเดะ
เว้าหยอกเพิ่นซื่อๆดอก
ว่าแล้วโดดเตะได้อยู่ว่าได้โดดสองขาเตะได้อยู่ว่าได้
คันเว้าใหญ่เด้ยายสาว
เคยเว้าหยอกกันเรื่อยก็เลยเว้าหยอกเพิ่น
อืม อ่า
คันเพิ่นเห็นมันก็สิหัวขวนปึ๊บพุ่นล่ะเนาะ
อืม
คือจังเว้ากับคุณตุ้ยนี่แหละเว้ากับเมียเว้าม่วนๆเดะ คันทางนั้นเว้ามา คันสิเอิ้นอ้ายก็บ่กล้าเอิ้นบอกเอิ้นพี่ก็บ่กล้าเอิ้น
เอิ้นพ่อใหญ่
เอิ้นเฒ่าก็บ่กล้าเอิ้น
เอิ้นพ่อใหญ่
เออ อันแก่ข้าวพี่น้องฟังในมาตุ้ย
เอิ้นพ่อใหญ่
เขาก็ว่าอัน น้องชายตายพศสิบเจ็ดเนี่ย
อา
มันต้องอายุห้าสิบกว่าแบบสี่สองไหน
บ่ตอนตายแหมบ่ได้ว่าตอนนี้เดะ
เออนาลาพี่น้องเขาเขาคือแต่แบบนั้นนะเขาอย่าไรปัจจุบันใช้บ่ได้เด้อ
เขาเขาต้อง บอกเพิ่นแหน่ว่าไล่เขาเอาตอนตายเดะสิมาไล่เดี๋ยวนี้มันตายหลายปีแล้วเนาะ
อา
เออแม่นนะครับ
เขาเอาจั่งซั้นเดะบ่แม่นว่าไล่มาฮอดพี่มันก็หลายแฮ่งน้ำปิดไว้ก่อน
อืมปิดปิดเสียงแล้วพอเลย เออ
เพราะว่าเพิ่นไล่เอาแต่เดี๋ยวนี้มาฮอดเดี๋ยวนี้ปัจจุบันบ่
เออ มันก็ว่าแม่นเด้เขาจะไปไล่พศสองห้าหกแปดมาลบด้วยสิบเจ็ดเป็นห้าสิบกว่าบ่ได้เด้นะครับ
ก็บอก บ่แม่น เขาต้องไล่ไปฮอดช่วงเพิ่นตายเท่าใดแม่นบ่เขาก็เอาตอนนั้น
แม่นเพิ่น เฮาตายตอนใดก็คือลงตอนนั้นนะครับ
โอ๊ยเขาเจ้าไล่เอาห้าสิบกว่าก็แม่นแหล้วเนาะมันตายหลายปี
ก็แม่นแล้วเนาะนะครับ ว่าอันนี้ก็คือยืนยันนะไม่ตื่นเนาะ
ได้เห็นเขาไล่เอาตอนตายบ่ได้ไล่เอาปัจจุบันเดะมันก็หลายแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่า
ตุ้ยจำได้อยู่ติ
จำได้แล้วเนาะยายถอเดะโทรบอกโทรถามพี่สาวว่าสี่สิบสองเมื่อวาน
อืม
อ๋อ
สี่สองนะครับ
มันมีอัน
ตายพศสอง
ตอนตายสี่สิบสอง
สี่สองอายุเนี่ยตอนเกิดเนาะสองห้าหนึ่งเจ็ด
พ.ศ. เกิดสอง
ครับเพราะว่าเขาสิเป็นอะไรปัจจุบันไปบางเข้ามาตายเนี่ยมันบ่สามารถเอาเอาปีปัจจุบันมาลบได้
มันหลายเนาะ
เพราะว่าบางคนก็บ่ได้ตายทันทีแล้วมาลง อันนี้มันตายจน
หลายปีแล้ว
กระดูกเป็นพงแล้ว
อืม
เออนะครับมันก็เป็นสัตว์เนาะแก่ข้าวนะครับ เอฟ ซี ทวงมากก็เลยได้ พอดีแหละ
บอกเพิ่นพอดีฝันฝันแบบนี้มีแต่อายุตอนตาย
ครับผม
บ่บ่ได้ไล่ปัจจุบันเดะ
อืมเวลาปัจจุบันนะครับ
ฝันเห็นพยาบาลงวดนั้น
เพิ่น
อายุหกสิบเอ็ดก็ถูก
อืม
ก็แบบเดียวกันล่ะเขาบ่ได้เอาปัจจุบันมาเนาะ
ครับ คือว่าตายปีใดตายอายุเท่าไหร่ก็เท่านั้น
เอาตอนนั้น
เข้าว่าตายเนี่ยนะครับ
เอาตอนตายเนาะบ่ได้มาเอาเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
เพิ่นว่าเท่าใดก็สี่สองติอันนี้
สี่สิบสองถามยายถอแล้ว
อืมสี่สองเกิดพศเกิดก็
เกิดพ.ศ. สิบเจ็ด สองห้า
สองห้าหนึ่งเจ็ดก็มาตรงกับเป็นตุ้ยเนาะเอานะครับ ก็สิง้อเขาหาอันฟันแม่สาวด้วยบัดเนี่ย ครับ ก็คือแม่สาวเราฝันไว้งูเกี่ยวกันเนาะงูตัวพอดีพองามเนาะบ่รู้ว่าเป็นงูหยังเกี่ยวกันตัวแม่สาวเลยตีเองว่าสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับตัวแม่สาวว่าเพิ่นมักก็คือเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะครับมาให้แม่ตุ้ยเราแทนนะครับแม่ตุ้ยก็เริ่มมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับมักนำก็เอาตามนี้พี่น้องหรือเห็นต่างก็ลองตีหรือคอมเมนต์เข้ามาก็ได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
อืมการฝันมันต้องมีความแตกต่างหน่อยเด้
แม่น
บางคนตีบ่คือกันนะบางคนเห็นงูก็ว่าหกบางคนก็ว่าห้าแม่นบ่ล่ะ
เออ
แต่ส่วนใหญ่คนก็ว่าตีเจ็ดจังซี่นะมันบ่คือกันนะครับ
ส่วนใหญ่เจ็ดน่ะเนาะ
อืมลองคอมเมนต์เข้ามา
เจ็ด
ตีช่วยกันเพื่อเป็นเอกฉันท์เป็นประชาธิปไตยมาพอลี่
ครับครับ
แต่มักตามผู้เจ้าของความฝันก็คือตัวนี้แหละครับสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดอ้าวขอบคุณหลายๆติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสองช่องทางนะครับแม่ตุ้ยรวยรายวันเนาะหมอรวยปันโชคหมอรวยช่วยได้นะครับอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเอาต้องขอบคุณแม่ตุ้ยหลายๆที่
อ่า
เอาความฝันแม่สาวมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ใคร
ขอบคุณโอลีฟหลายๆที่มีใจกล้าเว้าอยู่
<laughs> เอาเอาสู่ต่อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเคียงดอกเด็ดเป็นมากนะครับอ่าขอบคุณแม่ตุ้ยครับ สวัสดีครับ